สนับสนุนโดยเบเน่พลัสโปรตีนดีๆจากพืชคูณ 2พลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีผู้บังคับการสืบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลสั่งการให้พันตำรวจตรีวรุษคำล่าสารวัตรกำกับการสืบสวน 3 กองบังคับการสืบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลพร้อมด้วยร้อยตำรวจเอกพิชากรกองสวัสดิ์ร้อยตำรวจเอกพงศธรอารีรองสารวัตรกำกับการสืบสวน 3 กองบังคับการสืบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาล และตำรวจสืบสวนนครบาลเข้าจับกุมนายภัทรพลอายุ 21 ปีผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญามีนบุรีจ 1025/2517 ลงวันที่ 25 กรกฎาคม 2565 ในข้อหาพรากเด็กอายุยังไม่เกิน 15 ปีไปเสียจากบิดามารดาผู้ปกครองหรือผู้ดูแล จับกุมขณะบวชเป็นพระภิกษุภายในวัดแห่งหนึ่ง ซอยคุ้มเก้า 25 ถนนคุ้มเก้า แขวงลำปะทิวเขตลาดกระบังกรุงเทพมหานคร สืบเนื่องจากผู้เสียหายซึ่งเป็นมารดาของเด็กอายุ 13 ปีทราบเรื่องว่าบุตรสาวซึ่งอาศัยอยู่กับน้าผู้เสียหายที่หอพักไม่มีชื่อแขวงลำปะทิวเขตลาดกระบังกรุงเทพมหานครต่อมานายภัทรพลขี่รถจักรยานยนต์มารับ ไปโดยพาออกไปจากหอพักดังกล่าวโดยไม่ได้รับความยินยอมจากพ่อแม่เด็กเป็นการล่วงละเมิดอำนาจการปกครองจนทำให้ได้รับความเสียหายจึงเข้าแจ้งความดำเนินคดี กระทั่งชุดสืบสวนนครบาลสามารถเข้าจับกุมได้ สอบสวนผู้ต้องหาให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาเบื้องต้นนำตัวส่งพนักงานสอบสวนสน.ฉลองกรุงดำเนินคดีตามกฎหมาย พลตำรวจตรีธีรเดชฝากเตือนว่าการมีความรักนั้นไม่ผิดแต่ต้องอยู่ภายใต้กรอบกฎหมายอายุ 18 ปีขึ้นไปและควรทำให้ถูกต้องให้ผู้ปกครองเขารับรู้ส่วนพ่อแม่ต้องคอยสอดส่องดูแลอย่างใกล้ชิดพูดคุยกับลูกไม่เหินห่างคอยชี้แนะถึงการมีคู่รักวัยที่เหมาะควรเพื่อเป็นการป้องกันปัญหาที่ตามมาภายหลัง